มีผลกับไทยแบบอย่างหนักเลยนะเพราะว่าพอ อินโดนีเซียเนี่ยนะฮะได้อัตรา 19 ก็คือเท่ากับ 20 นะฮะคล้ายๆกับทางเวียดนาม แล้วก็ เท่ากับกรณีของฟิลิปปินส์เนี่ย ก็เหลือแต่มาเลเซียซึ่งเวลาเนี้ยค้างอยู่ในระดับ 25 นะฮะ และผมก็เชื่อว่าเขาจะ มีการเจรจาเนี่ยโอกาสที่จะลงมาอยู่ในระดับ 20 เนี่ยเท่ากับประเทศอื่นๆในอาเซียนเนี่ยค่อนข้างจะสูงเลย แต่ของไทยเนี่ยเวลาเนี่ยเราติดค้างฟ้าอยู่ที่ 36
ค่ะ
แล้วเท่าที่ดูเนี่ยนะฮะแนวทางเนี่ยของประเทศอื่นเนี่ยเขาเจรจาเนี่ยโดยการ วางทิ้งไพ่เนี่ยนะฮะในแง่ของสินค้านำเข้าจากสหรัฐเนี่ยอัตราภาษีเป็นศูนย์นะฮะแต่ว่าของไทยนั้นเนี่ยนะฮะแนว ดำเนินการของทางทีมเจรจาที่ผ่านมานั้นเนี่ย บอกว่าอัตราภาษีสินค้าสหรัฐเนี่ยเป็นศูนย์เนี่ย 90% ของรายการนะฮะแต่ว่ามีประมาณ 10% ของรายการนั้นเนี่ยนะฮะ โดยเฉพาะยิ่งสินค้าเกษตรเนี่ยที่ ยังต้องการจะปกป้องคุ้มครองอยู่ ในส่วนนี้เนี่ยนะฮะผมเอง ก็เดาใจทางสหรัฐได้ยากนิดหนึ่งนะแต่ว่าถ้าให้ผมลองชั่งน้ำหนักดูเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่ไทยเนี่ยจะได้รับลดอัตราภาษีลงมาเนี่ยเท่ากับระดับของอาเซียนคือผมคิดว่าสุดท้ายมันจะตกอยู่ที่ประมาณ 20% ของบริษัทของประเทศอาเซียนระดับใหญ่ 5 ประเทศเนี่ยเท่ากันนะฮะ ยกเว้นสิงคโปร์เพราะว่าสิงคโปร์เนี่ย ลักษณะของการทำอุตสาหกรรมแล้วก็ส่งออกสินค้าจากสิงคโปร์ไปในสหรัฐนั้นเนี่ยนะฮะมันจะแตกต่างจากประเทศอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูเนี่ยผมคิดว่าโอกาสที่ไทยเนี่ยจะลดลงมาเนี่ยเท่ากับประเทศคู่แข่งในระดับเดียวกันในอาเซียนเนี่ยอาจจะยากสักนิดหนึ่ง
ค่ะ ส่วนของอินโดนีเซียนั้นเขา มีตัวเลขที่เกินดุลการค้ากับอเมริกานะคะ ตามตัวเลขคือหมื่นกว่าล้านเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเงื่อนไขที่เสนอให้สหรัฐดูมีความดึงดูดใจหลายประการ ทั้งฟรีภาษี ทั้งการซื้อเครื่องบินโบอิ้งตั้ง 50 ลำ ซื้อพลังงาน แล้วก็ มีการซื้อสินค้าประเภทอื่นๆด้วยนะคะ ในแง่มุมของบางฝ่ายบอกว่าอินโดนีเซียก็ทุ่มสุดตัวเพื่อให้ได้ลดภาษีนะคะ อาจารย์ธีรชัยมองดีลที่อินโดนีเซียเสนอให้กับสหรัฐเป็นอย่างไรบ้างคะ
ในแง่ของการค้าโลกเนี่ยนะฮะ ผมเคยพยายาม บรรยายว่าให้คนเข้าใจเนี่ยว่าในอนาคตเนี่ยมันจะแบ่งออกเนี่ยเป็นสองฝั่งสองค่ายด้วยกัน ค่ายหนึ่งคือค่ายตะวันตกเนี่ยนะฮะแล้วก็จะ เรียกว่าอเมริกาเนี่ยเป็นศูนย์กลางอีกค่ายหนึ่งเนี่ยเป็นค่ายตะวันออกหรือจะเป็นภาษาอังกฤษก็อาจจะใช้คำว่า global south คือประเทศที่มันฐานะอ่อนกว่าเนี่ยซึ่งจีนเป็นศูนย์กลาง สองค่ายเนี่ยนะฮะมันจะมีการกระทบกระทั่งแล้วลักษณะของการค้ามีแนวโน้มเนี่ยที่มันจะแยกจากกันเนี่ยนะฮะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นทางขนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าประเทศใดเนี่ยสามารถปฏิบัติตัวเนี่ยให้เป็นโซ่ข้อกลางเชื่อมระหว่างสองโลกนี้ได้เนี่ย ประเทศนั้นเนี่ยนะฮะจะมีโอกาสในการทำธุรกิจเนี่ย ที่มีความก้าวหน้าเนี่ยเยอะทีเดียว เพราะว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยนะฮะอย่างไรเสียเนี่ยอเมริกาเนี่ยเขาไม่มีทางที่เขาจะย้ายฐานผลิตอุตสาหกรรมสำหรับสินค้าแบบเทคโนโลยีระดับต่ำ หรือเทคโนโลยีระดับปานกลางเนี่ยไปที่อเมริกาเนี่ยได้หรอก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรองเท้าเสื้อผ้าแม้แต่พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าระดับง่ายๆนะฮะ อย่างเช่นไอ้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านหรือไปถึงไอ้เครื่องปรับอากาศอะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ แนวทางเนี่ยของประเทศในอาเซียนเนี่ย เขาต้องการจะทำตัวเนี่ยนะฮะเป็นตัวโซ่ข้อกลาง นะฮะเชื่อมระหว่างสอง เศรษฐกิจใหญ่ตรงนี้ไปในอนาคตแล้วอันเนี้ยเป็นช่องทางในการทำธุรกิจที่สดใสมาก เพราะฉะนั้นเวียดนามทุ่มสุดตัวนะฮะ
ค่ะ
ฟิลิปปินส์ทุ่มสุดตัว
ค่ะ
แล้วเวลานี้เห็นชัดว่าอินโดนีเซียก็ทุ่มสุดตัวแล้วผมเดาว่ามาเลเซียก็จะต้องออกแนวเดียวกัน มันก็จะเหลือไทยเนี่ยนะฮะถ้าเราไม่สามารถจะเข้าไปเป็นโซ่ข้อกลางได้ก็จะโอกาสในการทำธุรกิจข้างหน้าก็จะน้อยลง
ค่ะส่วนดีลที่อินโดนีเซียให้ไปกับสหรัฐนะคะทั้งการซื้อสินค้าแล้วก็การเปิดตลาดสินค้า ส่วนที่น่าจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เขาปิดดีลได้สำเร็จ อาจารย์ธีรชัยมองว่าเป็นเงื่อนไขจุดไหนคะ
ไอ้0%ที่นำเข้าสินค้าสหรัฐเนี่ยนะฮะ เข้ามาที่อินโดนีเซียเนี่ย ผมคิดว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัวสำคัญ คือ ผมดูจากการสื่อสารเนี่ยของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยนะฮะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่าพอเวลา ประสบความสำเร็จกับทาง เวียดนามก็ดีกับทางอินโดนีเซียก็ดีเนี่ยเขาจะเผยแพร่ข้อความเนี่ยในไอ้ตัวไอ้แพลตฟอร์มของเขาเนี่ยนะฮะที่ชื่อว่า Truth Social เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วในข้อความวันนั้นเนี่ยนะฮะมันจะเขียน ตัวอักษรเนี่ยบางประโยคเนี่ยเป็นเขาเรียก capital letter เป็นอักษรใหญ่หมดเลย นะฮะลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะฮะเขาเน้นความสำคัญของไอ้ตัวนี้นะ แล้วก็อย่างกรณีของอินโดนีเซียเขาใช้คำว่าเวลาเนี้ยนะฮะอินโดนีเซียจะเปิดตลาดทั้งหมด entire market อย่างเงี้ยนะฮะเป็นการชี้ให้เห็นว่า
ค่ะ อืม
อินโดนีเซียเนี่ยเปิดตลาดแล้วก็ สินค้าของสหรัฐเนี่ยเข้าไปได้เต็มที่ ในกรณีเวียดนามก็จะเช่นเดียวกันเราจะพบว่าเขาจะใช้คำว่าเป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่เวียดนามเนี่ยเปิดตลาดให้กับสินค้าสหรัฐเพราะว่าในแง่ของคนอเมริกันนั้นเนี่ยนะฮะเนี่ยความสนใจหรือก็ความรู้สึกเขาเนี่ยว่าอเมริกาจะได้ประโยชน์จากนโยบายของทรัมป์เนี่ยประโยชน์อะไรบ้างเนี่ยมันก็มาจากเนี่ยแหละฮะการที่ ชาวนาในอเมริกา
ค่ะ
ผู้ที่ผลิตสินค้าในอเมริกาเนี่ยสามารถจะส่งสินค้าออกไป ขายให้กับประเทศเหล่านี้ได้โดยที่ไม่มีภาษี จะส่งได้มากน้อยอันนั้นเป็นเรื่องรอง อันนี้เป็นเรื่องรอง แต่ว่าเริ่มต้นเลยนี่หมายความว่ากติกามีการปรับออกมาแล้วเนี่ยนะฮะว่าส่งได้เต็มที่ครับ
ค่ะ ค่ะก็ตามข้อความที่ขึ้นในหน้าจอนี้นะคะสิ่งที่คุณทรัมป์ย้ำนะคะ tariff และ non-tariff barrier free นะคะ FREE นะคะตัวใหญ่ใส่เครื่องหมายตกใจนะคะก็ดูเขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ถ้ากลับมาดูที่ไทยค่ะตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องครุ่นคิดเพราะว่าเท่าที่เราทราบข่าวนะคะทางรัฐมนตรีคลังท่านก็ยืนยันว่าเราไม่ฟรี 0% สำหรับสินค้าสหรัฐ 100% อย่างแน่นอนมีบางรายการที่เราจะต้องปกป้องต้องดูแลนะคะเป็นผลประโยชน์สูงสุดของบรรดาผู้ที่เกี่ยวข้องกับภาคอุตสาหกรรมในประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้ากลุ่มเกษตรนะคะถ้าเรามีเงื่อนไขเช่นนี้เนี่ย เราจะสามารถปิดดีลได้ไหมคะ
ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางสหรัฐที่เขาจะมองและก็ยอมรับความจำเป็นของประเทศไทย แล้วจะไปกำหนดอัตราภาษีเท่าไหร่เนี่ยนะฮะก็เป็นสำคัญ สมมติว่าเกิด สหรัฐเกิดเรียกว่าใจเข้มแข็ง บีบเราแบบเข้มแข็งนะฮะในลักษณะที่ว่า ถ้าเราไม่ให้สินค้าเขาฟรี 100% เลยเนี่ย เขาก็จะค้างเราไว้ที่136เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แต่นี่มันจะมีปัญหาว่า
36% ค่ะ
สินค้าเดิมของเราเนี่ยนะที่ผลิตในไทยเนี่ยก็100เนี่ยมันจะไปขายในสหรัฐเนี่ยในราคา136แต่นี่ถ้าเป็นสินค้าแบบเดียวกันนะฮะสินค้าชนิดเดียวกันเนี่ยนะฮะที่ผลิตในประเทศอาเซียนด้วยกันเนี่ย แล้วปรากฏว่าไปขายในสหรัฐเนี่ยในราคา100บวกกับ20เนี่ย136กับ120เนี่ยมันจะมีปัญหาว่ามันจะไม่มีใครมาซื้อสินค้าไทยที่ราคา136เนี่ย มันจะทำให้สินค้าไทยที่ผลิตเนี่ยนะฮะในอดีตเนี่ย100ชิ้นเนี่ยแล้วก็ส่งไปอเมริกาได้100ชิ้นเนี่ยมันจะไม่ใช่ลดลงมาเหลือ80ชิ้นนะ ไม่ใช่ลดลงมาเหลือ50ชิ้นนะ มันจะลดลงมาเหลือ0นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะกระทบ การผลิตอุตสาหกรรมในไทยมันจะกระทบ ทำให้คนตกงานนะฮะแล้วก็มันจะทำให้ นักลงทุนในต่างประเทศเนี่ยที่จะเข้ามาแล้วมาลงทุนในไทยในอนาคตเนี่ยเขาก็จะไม่มา เขาก็จะไปหาประเทศที่อัตราภาษี20นะแทนที่จะมาไทยทีนี้มันก็เหลืออยู่ที่ว่าเราจะเจรจาแล้วผลออกมาเท่าไหร่สมมติถ้าเกิดเราไม่ให้เขา 100% ศูนย์ ทุกอย่างนะฮะ แล้วปรากฏว่าเขาก็โอเคอาจจะอะลุ่มอล่วยกับเราเนี่ยแทนที่จะค้างไว้36
ค่ะ
ก็อาจจะลดลงมาเนี่ยนะฮะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าลดลงมาเท่าไหร่ ถ้าลดลงมาแล้วเนี่ยไอ้ส่วนต่างระหว่างของเราเนี่ยนะฮะสมมุติว่าของคู่ต่อสู้เราเนี่ย120แล้วของเราสัก25อย่างเงี้ยมันก็คงจะพอถูไถบ้างมั้งอาจจะมี
ค่ะ
อาจจะมีออเดอร์อยู่บ้างนะฮะแต่ถ้าสูงกว่านั้นแล้วเนี่ยนะฮะก็ออเดอร์คงไม่มีแต่นี่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสินค้าที่เราผลิตในไทยแล้วส่งไปสหรัฐเนี่ยมันเป็นสินค้าซึ่งเรามีความสามารถพิเศษ ทำได้แต่เฉพาะในไทยนะฮะแล้วเรามีจุดแข็งมากกว่าคนอื่นเนี่ยนะฮะซะจนต่อให้เราต้องเสียภาษีสูงเนี่ยเราก็ยังสู้ได้เนี่ยผมก็มานั่งไล่ดูไอ้รายการที่เราส่งไปในอเมริกาเนี่ย10รายการแรกเนี่ยมันส่วนใหญ่นะมันประเทศอื่นในอาเซียนเนี่ยผลิตได้หมดเลยเหมือนกันนะฮะอาจจะยกเว้นสินค้ายางและอาจจะยกเว้นในเรื่องของอาหารสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะน้อยมากที่จะเป็นสินค้าที่เรียกว่าไทยเนี่ยมี
ค่ะ
จุดแข็งมากกว่าคนอื่นเนี่ยนะฮะเป็นพิเศษ
ดังนั้นคือแปลว่าถ้าเรทภาษี เรามากกว่าเราสูญเสียขีดความสามารถในการแข่งขันอย่างแน่นอน
ถ้าหากว่าเราเจรจาแล้วสมมติว่าเกิดวันที่1สิงหาคมเนี่ยนะฮะ แล้วมันค้างอยู่แล้วผมก็ยังนึกอยู่ในใจว่าในเมื่อทีมสหรัฐเนี่ยเขาได้อัตราภาษีศูนย์ ทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะกับประเทศอาเซียนอื่นๆนะ แล้วเขาก็เลยลดให้เหลือ20เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
แล้วไอ้20เนี่ยจะต้องใช้ตั้งแต่วันที่1สิงหาคมนะ ถ้าหากว่าไทยเนี่ยนะฮะ1สิงหาแล้วเขาบอกว่าเป็นไรเลื่อนไปก่อนเนี่ยไอ้ไทยก็ได้เปรียบเพราะว่าไทยจะใช้10เหมือนเดิมอยู่เนี่ยไปจนกว่าจะเจรจาจบ
ค่ะ
แต่ผมกำลังจะเดาว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะมันจะอาจจะไม่มีเหตุผลที่ทีมเจรจาของทางสหรัฐเนี่ยจะยอมให้ไทยใช้ไอ้อัตรา10ซึ่งต่ำกว่าคนที่มายอมเขาเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะค้างเราไว้ที่36ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่เกิน เดือน2เดือนเนี่ยนะฮะออเดอร์มันก็จะหายไปเลยแล้วก็คนก็จะเริ่มตกงาน
ค่ะ
ไอ้อันเนี้ยเราก็จะเข้าโมเดลเนี่ยที่ทางดร.อัดนะฮะพิสารวณิชเนี่ยท่าน ใช้คำที่น่าตกใจท่านบอกว่ามันจะเป็นโมเดลเศรษฐกิจที่เขาเรียกอดมื้อกินมื้อฮะคนจะตกงานเยอะแล้วก็จำนวนการส่งออกของไทยเนี่ยที่มันหดลงเนี่ยนะมันจะฉุดตัวเลข GDP ของเราเนี่ยลงมาจะเหลือแต่ระดับ1กว่าอะไรเท่านั้นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเข้าสู่ ภาวะยากลำบากที่จะต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง
อีกหนึ่งประเด็นที่เป็นความท้าทายของไทยนะคะนอกเหนือจากเรื่องของการเตรียมตัวรับมือกับผลของการเจรจาการค้าแล้วก็เรื่องของภาษีนะคะเราอยู่ในช่วงที่กำลังจะเป็นจุดเปลี่ยนเรื่องของผู้ที่เป็นผู้บริหารสูงสุดของฝั่งนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะมีรายงานออกมาในช่วงตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังได้ตัดสินใจแล้วที่จะเสนอรายชื่อให้กับทางครม.นะคะตอนนี้ต้องรอการอนุมัติแล้วก็เข้าวาระเนื่องจากว่ายังมีติดประเด็นเรื่องของเอกสารนะคะแต่ว่าไม่ว่าจะออกมาเป็นใครอาจารย์ธีระชัยมองสิ่งที่เป็นโจทย์ใหญ่ของทางผู้ว่าการแบงก์ชาติคนใหม่สำคัญที่สุดตอนนี้คืออะไรคะ
คือเดิมที่ผมเคย วิจารณ์เนี่ยในช่วงที่มี candidate final candidate เหลือ2คนเนี่ยนะฮะผมก็บอกว่าทั้ง2คนเนี่ยเป็นบุคคลที่มีคุณภาพสูงแล้วก็จะเป็นบุคลากรที่เป็น เรียกว่า ทำประโยชน์ให้กับประเทศได้ในอนาคตเนี่ยนะฮะอย่างมากเลย แต่ว่าแต่ละคนนะที่ผมดูผมคิดว่ายังไม่ถูกใจผมเต็มที่นะเพราะว่าผมดูแล้วมันจะมีจุดอ่อนอยู่ทั้งคู่นะฮะ กรณีเวลานี้เท่าที่ฟังดูรู้สึกว่ามีแนวโน้มจะเป็นคุณวิทัย คุณวิทัยเนี่ยจะมีจุดอ่อนตรงที่ว่า ท่านเคยทำงานเนี่ยในฝั่งของ การบริหาร ภาคธุรกิจนะฮะลักษณะของภาคสถาบันการเงินเนี่ยนะฮะ เคยทำงานอันนี้มาเป็นหลักเลยแต่ว่ายังขาดประสบการณ์ในแง่ของ เรื่องของการดูนโยบายภาพรวมของประเทศมหภาคซึ่งแตกต่างกันนะ แล้วเวลาที่คนที่ประสบการณ์น้อยนะฮะเข้าไป ใน สถาบันเนี่ยที่มี ผู้บริหาร ตั้งแต่ระดับรองลงมาเนี่ยนะฮะแล้วลงไปถึงเจ้าหน้าที่ ที่มีคนที่จบ ในวิชาการสิ่งที่เขาทำเนี่ยนะฮะแล้วก็มีความชำนาญอยู่ในระดับที่สูงมากเลยปริญญาโทปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกเนี่ยนะฮะในหลายประเทศเลยลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะ มันถ้าไม่แข็งพอก็จะกลายเป็นว่าท่านจะเป็นผู้ตาม มากกว่าที่จะเป็นผู้นำเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่ของท่านนะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผมว่าก็ต้อง คอยติดตามดูนะฮะว่าท่านจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรภาวะเศรษฐกิจโลกชะลอตัวอย่างนี้เนี่ยนะฮะ ลักษณะแนวการบริหารเนี่ยของทางแบงก์ชาติเนี่ย มีความจำเป็นจะต้องปรับตัวให้มันรองรับไม่ใช่อดีตไม่ใช่ปัจจุบันแต่ว่ารองรับอนาคต แล้วให้ผมประเมินนะ ผมคิดว่าแบงก์ชาติเนี่ยนะฮะในการ ดูแล ทำการบริหารที่ผ่านมาเนี่ยยังมีจุดอ่อนที่จะต้องมีการแก้ไขปรับปรุงเนี่ยที่ผมมองเนี่ยคือ3จุดด้วยกันจุดที่1นี่คือ ในเรื่องของนโยบายการเงินนะฮะ ที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะฮะ ทางแบงก์ชาติมีการ กำหนดเป้าหมาย อัตราเงินเฟ้อเนี่ยนะฮะ เอาไว้เนี่ย ขั้นต่ำเนี่ย 1% ขั้นสูง 3% แต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นนะฮะ แล้วผมส่งกราฟให้กับทางทีมงานเนี่ยเอาไปเผื่อจะเอาขึ้นมาดูอาจจะสอดแทรกที่หลัง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า ไอตัวอัตราการ ขยายตัวของเงินเฟ้อของในไทยเนี่ยที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยนะฮะมันที่ผ่านมาคือมันต่ำกว่าไอตัว floor 1% เนี่ยบ่อยมากเลยเยอะมากนะฮะจริงๆแล้วที่ผ่านมาคือมันขยับขึ้นไปเนี่ยแตะ floor เนี่ยน้อยมากน้อยครั้งมากนะฮะแล้วก็ทางแบงก์ชาติก็มีแต่ทำจดหมายไปอธิบายให้กับทางกระทรวงการคลังนะครับ ตรงนี้มันเกิดจาก การเพิ่มปริมาณเงินเข้าไปใน เศรษฐกิจเนี่ย เกิดขึ้นในระดับในอัตราที่ต่ำเกินกว่าที่ควรจะเป็น ผมได้ข้อมูลจากศาสตราจารย์สตีฟแฮงกี้เนี่ยนะฮะที่ท่านบอกว่าเวลานี้เนี่ยอัตราการเพิ่มของปริมาณเงินในไทยที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะฮะตกประมาณ2 จุดถ้าผมจำไม่ผิด 2.8 แต่ท่านบอกว่าถ้าจะให้ไปถึง
ค่ะ
1% ไอ้ตรงฟลอร์เนี่ยนะฮะต้องไปโน่นเลยประเภท
ค่ะ
4% กว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยการเพิ่มปริมาณเงินเข้าไปในระบบเนี่ยต่ำเกินไปแต่นี่ในแง่นี้ทางแบงก์ชาติเขาก็อาจจะมีความรู้สึก แบงก์ชาติตรงที่ว่าเขาต้องการจะเน้น ไอ้เนี่ยฮะไอ้เสถียรภาพ แต่พอเน้นเสถียรภาพมากซะจนไปเหมือนกับว่าเป็นการเหยียบเบรกนะฮะ ขับรถมันขับไปก็เหยียบเบรกไปเนี่ยเวลานี้เนี่ยนะฮะเนี่ยไอ้ที่ผมส่งมานี่คือว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยอัตราขยายตัวปริมาณเงินเนี่ย 2.86% แต่ว่าทาง professor สตีฟแฮงกี้เนี่ยเขาคิดว่าจะต้องอยู่ในระหว่าง 5.44 ถึง 7.44 เนี่ยนะฮะมันถึงจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมีการขยายตัวได้เพียงพอ ตรงนี้เองแหละนะฮะเนี่ยที่ทาง professor เขาใช้คำว่าถือแบงก์ชาติระมัดระวังมากนะฮะ กลัวเดินไปแล้วเกิดจะหกล้มเนี่ยก็เลยใช้คำว่า crawling
ค่ะ
คือลงไปคลาน คือลงไปคลานจะได้ปลอดภัยมากปลอดภัยมากเกินไปอันนี้เป็นประเด็นที่หนึ่งนะฮะประเด็นที่สองนะเนี่ยนะฮะคือเรื่องของนโยบายสถาบันการเงิน อันนี้เป็นคนละเรื่องกับนโยบายการเงินนะนี่เป็นเรื่องของระบบนโยบายสถาบันเงิน ซึ่งในความเห็นผมเนี่ยการแข่งขันเนี่ยนะฮะทางแบงก์ชาติเนี่ยไปตีกรอบเอาไว้เนี่ยจนการแข่งขันในระบบแบงก์เนี่ยน้อยเกินไปมันเลยทำให้แบงก์เนี่ยนะฮะขวนขวายจะขวนขวายที่จะลงไปหาลูกค้ารายเล็กรายน้อยเนี่ยนะฮะที่จะปล่อยกู้เนี่ยมันก็เลยมันแรงกดดันที่จะทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็น้อยเกินไป การขวนขวายของแบงก์เนี่ยนะฮะที่จะควักกระเป๋าตัวเองออกมาเนี่ยเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้กับลูกหนี้ที่ค้างดอกเบี้ยที่เป็นลูกหนี้ NPL เนี่ยก็น้อยเกินไปอันนั้นเป็นปัญหาที่2มีปัญหาที่3เนี่ยซึ่งผมส่งตารางมาให้ดูอีกเหมือนกันนะฮะ ไอ้ตรงนี้นี่เป็นปัญหาใหญ่มากนะคืออย่างนี้ฮะ ถ้าเราดูไอ้ตัว ไอ้ตารางอันนี้นี่คือเป็นการเปลี่ยนแปลงสกุลเงินนะฮะ
ค่ะ
ค่าเงินเนี่ยนะฮะ ในช่วงห่วงเวลา 20 ปีนะจากปีคศ 2000 มาถึง 2024 เราจะเห็นนะฮะเนี่ยไทยอยู่ ในกรอบวงรีด้าน ขวามือสุดเนี่ยเราจะเห็นนะว่า 20 ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะฮะประเทศคู่แข่งหลักๆของเราเนี่ยอย่างอินโดนีเซียเนี่ยค่าเงินเขาเนี่ยจะอ่อนกว่าดอลลาร์เนี่ย 55.4% นะฮะ เวียดนามอ่อนกว่าดอลลาร์ 43.0% ญี่ปุ่นก็ยังอ่อนกว่าดอลลาร์เนี่ยนะฮะ 31.1% ฟิลิปปินส์ 29.2% มีประเทศที่แข็งตัวค่าเงินแข็งเทียบกับดอลลาร์เนี่ยในเนี้ยเนี่ยนะฮะที่น่าสนใจเนี่ยมีอยู่ท้ายๆเลยคือไทยเนี่ยนะฮะแข็งค่าเงินบาทแข็งเทียบกับดอลลาร์เนี่ย 23.6% หมายความว่าอย่างนี้ครับ ถ้าหากว่ามันเป็นไปตามกลไกแบบนี้เนี่ยหมายความว่าประเทศไทยจะอยู่ได้เนี่ยนะฮะ ไอความสามารถในการทำงานของเราเนี่ยที่เขาใช้คำว่า productivity คือประสิทธิภาพในการทำงานของไทยเนี่ยนะจะต้องเหนือกว่าจะต้องดีกว่าของอเมริกาเนี่ย 23.6% เราถึงจะสู้กับเขาได้ ขณะนี้นะฮะเราถามตัวเองว่าประสิทธิภาพในการทำงานของไทยเนี่ย สูงกว่าอเมริกา 23.6% ไอ้นี่เป็นความฝันเลยมันไม่เกิดขึ้นจริงจริงๆแล้วด้อยกว่าเยอะฮะ เราด้อยกว่าเยอะเลยในแง่ของความทักษะของแรงงานความศึกษาการศึกษาของคนรุ่นใหม่ การคิดในเรื่องของการคิดออกไปนอกกรอบนวัตกรรมอะไรต่างๆของเราไม่มีเลยแล้วอยู่ดีๆ แบงก์ชาติมาบริหารเนี่ยนะฮะให้ ไอ้ค่าเงินบาทเนี่ยแข็งอย่างนี้เนี่ยอันนี้มันทำให้ความสามารถในการแข่งขันของเราเนี่ยมันเหนื่อย ทั้งหมดนี้นะฮะเป็น3โจทย์ใหญ่เลยที่ผมคิดว่า
ค่ะ
ใครก็ตามที่จะมาเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยนะฮะจะต้องหาทางหาคำตอบแล้วก็จริงๆแล้วนี่คือปัญหาคือรัฐมนตรีคลังที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็ทำไม่เป็น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไอ้ตอนสมัยคุณเศรษฐา ท่านนายกเศรษฐาที่ท่าน ควบตำแหน่งรัฐมนตรีคลังท่านก็คุยไม่รู้เรื่องกับทางแบงก์ชาติที่จะคุยแบบนี้นะทำนองเดียวกันที่ผ่านมาเป็นคุณพิชัยก็คุยไม่รู้เรื่องอีกเช่นเดียวกันก็ถ้าไม่ปรับตรงนี้นะฮะคือมันต้องปรับทั้งแบงก์ชาติและก็ทั้งตัวรัฐมนตรีคลัง
ค่ะ ค่ะนอกจาก3โจทย์นี้เรื่องของการดูแลปริมาณเงินเรื่องของนโยบายการดูแลสถาบันการเงินแล้วก็เรื่องของค่าเงินนะคะสิ่งที่ถูกพูดถึงมากก็คือเรื่องของนโยบายการเงินตรงตัวที่ทุกท่านทราบกันดีคือเรื่องของดอกเบี้ยซึ่งจะไปมีผลเรื่องของสภาพคล่องในระบบการปล่อยสินเชื่อการแก้ไขหนี้นะคะอาจารย์ธีรชัยมองว่าปัจจุบันเป็นโจทย์ยังเป็นอุปสรรคหรือไม่ประเทศไทยต้องการนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายกว่านี้หรือเปล่าดอกเบี้ยที่ ต่ำกว่านี้แล้วก็การปล่อยสินเชื่อที่ ง่ายกว่านี้คล่องกว่านี้
คือถ้าเราอัดสภาพคล่องเข้าไปในระบบเนี่ยนะตามอัตราที่ ศาสตราจารย์สตีฟแฮงกี้เนี่ยเขาระบุไว้
ค่ะ
คือจากปัจจุบันเนี่ย 2.86 เนี่ยขึ้นมาเป็น 4 กว่าเนี่ยนะฮะ ดอกเบี้ยมันลดเองแหละ
อันนี้คือเป็นผลโดยเชิงตัวเลขถูกไหมคะอาจารย์คะปริมาณเงินมันมีผลไปถึงเรื่องของสภาพคล่องในระบบค่ะ
ครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับโอ้จริงๆแล้วไม่ใช่ 2.86 ต้องขึ้นไปเป็น 4 กว่าเลยต้องเป็น
ค่ะ
5 กว่าด้วยเนี่ยของ
5.4 ค่ะ 5.4 ถึง 7.4 ค่ะ
5.44 เนี่ย ครับครับคือพอดันขึ้นไปแล้วเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันลดลงมาแต่นี่มันอยู่ที่ทางแบงก์ชาติเนี่ยถ้าเขาอยากจะรักษาไอ้ดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้เนี่ยนะฮะวิธีการที่จะเพิ่มปริมาณเงิน
ค่ะ
5.4 คือเขาต้องไปทำ QE ไปซื้อพันธบัตรเนี่ยนะฮะระยะยาวก็คือทำให้ดอกเบี้ยระยะยาวเนี่ยมันลดลงมาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ยากเกินไปที่แบงก์ชาติเขาจะทำแต่ว่าเวลานี้คือปริมาณเงินเนี่ยที่เข้าไปแล้วไปหล่อเลี้ยงเศรษฐกิจเนี่ย มันน้อยกว่านะฮะที่จำเป็นจะต้องใช้เพื่อที่จะผลักดันเศรษฐกิจไปในอนาคต